ในทุกปีกองบัญชาการกองทัพไทยได้ผลิตกำลังพลจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารและโรงเรียนแผนที่ทหาร เพื่อให้มาเป็นบุคลากรในการร่วมขับเคลื่อนหน่วยงานต่างๆ สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ได้รับการแบ่งมอบกำลังพลดังกล่าว โดยในปีนี้ได้รับการจัดสรรจากกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 11 นาย ทั้ง 11 นายได้ผ่านการอบรมจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาระยะหนึ่งแล้ว และได้เข้ามารายงานตัวที่สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2565 ในการนี้พลตรีนนทวัฒน์ ภักดีพงศ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มีนโยบายที่จะปลูกฝังและสร้างค่านิยมตลอดจนให้ความรู้ความเข้าใจถึงระเบียบปฏิบัติและแบบธรรมเนียมประเพณีของสำนักงานพัฒนาภาค 5 จึงดำริให้จัดการฝึกอบรมขึ้น ประกอบไปด้วยพิธีเปิดการฝึก การแนะนำสถานที่ภายในหน่วย การให้ความรู้ในด้านการบรรเทาสาธารณภัย ความรู้ด้านงานจิตอาสา ความรู้ด้านการสื่อสารเทคโนโลยีสารสนเทศ และความรู้อื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ รวมถึงการอบรมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงของหน่วย การทดสอบกำลังใจ การมอบหมวกพัฒนาเพื่อเป็นเครื่องแสดงว่า บัดนี้กำลังพลทั้ง 11 นายได้มาเป็นคนในครอบครัวเดียวกันของสำนักงานพัฒนาภาค 5 เป็นครอบครัวเดียวกันของนักรบสีน้ำเงิน ที่จะร่วมแรงร่วมใจปฏิบัติงานตามหน้าที่เพื่อพัฒนาหน่วยงานให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
ผมจ่าอากาศตรีกิตภัทร ร่วมเพชร ตำแหน่งช่างเชื่อมชุดปฏิบัติงานช่าง หน่วยช่างพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ จบการศึกษาจากโรงเรียนช่างฝีมือทหาร สาขาวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ ผลการศึกษาลำดับที่ 1 ของช่างเชื่อมโลหะครับ ภูมิลำเนาจังหวัดสงขลา และเหตุผลที่ผมอยากจะลงสำนักงานภาค 5 คือการได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ ในอีสานตอนล่าง และได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ ในอีสานตอนล่าง และอยากจะมาช่วยพัฒนาพื้นที่ในอีสานตอนล่างครับ สิ่งที่ได้จากการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับทำให้ผมได้รู้จักกับผู้บังคับบัญชาในสำนักงานพัฒนาภาค 5 และได้รู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิต ในช่วงรับราชการ การเก็บออม การรู้รักสามัคคี การทำงานต่างๆ ในภาค 5 ว่าควรทำยังไงบ้าง มีงานอะไรบ้าง และมีสิ่งไหนที่ควรทำและไม่ควรท ครับ และผมจะนำสิ่งที่ได้จากการฝึกอบรมครั้งนี้ ไปใช้ในชีวิตราชการของผม ขอบคุณครับ
กับผมสิบตรีธนากร สุบุญสุเทพ ตำแหน่งช่างยานยนต์ล้อ ตอนยานยนต์ หน่วยสนับสนุน หน่วยมัฒนาการเคลื่อนที่ 51 จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานพัฒนาภาค 5 มีความภูมิใจที่ได้มาฝึกอบรม และได้รับความรู้จากสำนักงานพัฒนาภาค 5 ที่จัดขึ้นครับทำให้ตัวผมได้รับความรู้ประสบการณ์ต่างๆนะครับ ที่ครูฝึกและผู้บังคับบัญชามอบให้นะครับ ซึ่งตัวผมจะนำความรู้และประสบการณ์ ต่างๆ ที่ได้รับนะครับนำไปใช้ที่หน่วยเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานและประชาชนต่อไปครับ
สิบตรีศศินาถ พรหมสุบรรณ ลงตำแหน่งเจ้าหน้าที่สำรวจงานก่อสร้าง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 55 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดชัยภูมิครับ ความประทับใจที่ได้จากการฝึกอบรมครับ ประทับใจในเรื่อง การอบรมของผู้บังคับบัญชาครับ ที่ให้ได้ข้อคิดต่างๆครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในการปฏิบัติงานรับราชการครับ มีทั้งข้อผิดพลาดครับ แล้วก็ข้อคิดต่างๆครับ ที่ควรปรับและนำไปใช้ครับ ขอบคุณผู้บังคับบัญชาครับที่ให้การอบรมเรียนรู้ของผมครับ ผมจะนำความรู้และประสบการณ์นี้ไปใช้ในหน่วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมสิบตรีคณาทิพย์สิริผล ตำแหน่งเจ้าที่สำรวจงานก่อสร้าง หน่วยช่างพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ครับ ความประทับใจของผมนะครับ ได้เพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ครับ แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆ ที่ผู้บังคับบัญชาให้ผมมาครับทำให้ผมได้ข้อคิดต่างๆ ในการไปปรับใช้ในการรับราชการของผมครับ ให้มีความก้าวหน้าและยั่งยืนมากขึ้นครับ